สวัสดีครับวันนี้ มาชมNADETโซล่าเซลล์ครับ
ไม่มีแดด
ปั๊มชักไม่มีแดดครับ ปั๊มชัก1 นิ้วครับสังเกตที่ก้อนเมฆครับ เนี่ยครับ ไม่มีแดดครับ
ไม่มีแดดแต่แรง
ไม่มีแดดครับแต่น้ำยังแรงปกตินะครับ
ไม่มีแบตเก็บ
เดี๋ยวเราไปดูต้นขั้วกันเลยนะครับว่า แหล่งที่มานั้น เป็นยังไงนะ เนี่ยครับ ปั๊มชัก1 นิ้วนะครับ ยกน้ำชูหน่อยชูน้ำหน่อย เนี่ยครับปั๊มชัก ไม่มีแดดนะครับ